วันพฤหัสบดีที่ 11 พฤศจิกายน 2564 เรียนพัฒนาการอำเภอถลาง ดิฉันนางสาวเขมนันท์ Khankaew เดินทางลงพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านกล้วย ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต มายังแปลงของคุณนายนาเดชพิบาลนะคะ ขณะนี้ก็ อยู่ภายในแปลงนะคะ กับเกษตรกรค่ะ วันนี้เราจะนำผักกูดนะคะ ผักกูดที่เมื่อวานนี้ได้ไป ถอนต้นเข้ามาจากอีกแปลงหนึ่งนะคะ ในพื้นที่บ้านนากกนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเอามาแจกจ่ายให้เกษตรกร ประเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะมอบต้นผักกูดไว้ให้ คุณนายนานะคะ ปลูกไว้ในแปลงนะคะ ต่อยอดจริงๆแล้วแปลงของแกก็ปลูกอยู่แล้วค่ะ บางส่วน ก็ต้องจัดซื้อจัดหามาจากที่อื่นนะคะ เนื่องจากหาต้นพันธุ์แลกเปลี่ยนกันในระหว่างแปลงยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีแปลงไหนมีผักกูดสำหรับแลกเปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็ ตัวเองก็ไปหาประสานงานกับ อีกแปลงหนึ่ง ในตำบลฉลองค่ะ แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ เอามาให้คุณนายนาก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะ มอบผักกูดให้คุณนายนาจำนวน 30 ต้นนะคะ ตอนนี้เราก็มอบต้นผักกูดนะคะจำนวน 30 ต้นนะคะ ให้เกษตรกรนะคะ คุณนายนาเดชพิบาลนะคะ ได้ใช้ปลูกในแปลง โคกหนองนาโมเดลนะคะ เขาเป็นครอบครัวต้นแบบของอำเภอถลางค่ะ
มันก็
เดี๋ยวผักกูดที่เราเอามาให้จะปลูกตรงไหนนะคะ
เนี่ยค่ะแซมตรงเนี้ยค่ะ จะลงเป็นแปลงนาผักกูด
อ๋อ ปลูกข้าวยังไม่ได้ก็เอาผักกูดซะก่อนเลยเนาะ
ปลูกข้าวค่ะ ปลูกข้าวเคยปลูกไปแล้วครั้งหนึ่งแต่นกมันกินหมด ก็ต้องหาวิธีการ อย่างอื่นต่อไป
กูดทำอะไรแล้วนะคะ
ทำยำก็ได้จ้ะแต่วันที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ผ่านมาพี่ทำแกงจืดเต้าหู้หมูสับขายดี
ขายดีเลยเนาะ
ค่ะเพราะเรามีตลาดเองมีหน้าร้านเอง สามารถนำผักไปแปรรูปได้เลย พระเจ้าอยู่หัว
ตรงนี้เหรอคะ
เป็นไวนิล เดี๋ยวต้องเอาต้นไม้นี่ออกก่อน แต่งต้นไม้ จะใช้รูปนั้นนะคะ รูปที่ ข้างในนี้
ที่ทรงงาน
จ้าแล้วก็ไปทำใส่ไวนิลเดี๋ยวจะเอารูปนั้น บวบหอม
บวบหอมเหรอคะ แล้วทำไมปล่อยโตอย่างเงี้ยคะ
นี่มันจะโตอย่างเงี้ยค่ะนี่ยังอ่อนอยู่เลยแต่ว่าพี่อาจจะเก็บไว้ทำลูกแรกจะเก็บไว้เอาเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อไว้ปลูกต่อไป
หมายความว่าลูกนี้ อ๋อ ลูกนี้เดี๋ยวเราจะให้ปล่อยให้แก่เนาะ
จ้าค่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยลูกที่สองออกมาแล้วค่ะ ค่ะ
อ๋อ เราก็คุยกันเรื่อง โครงการที่จะทำกลุ่มปุ๋ยต่อนะคะ ว่าเกษตรกรเขามีความคิดเห็นหรือว่าต้องการอย่างไรบ้าง แล้วก็พร้อมที่จะจัดตั้งกลุ่มผลิตปุ๋ย สร้างเครือข่ายขึ้นมาในเรื่องของการทำปุ๋ยต่างๆเนาะไว้ใช้ในแปลงกันหรือไม่นะคะ สอบถามความต้องการหรือว่า
อืม
ข้อคิดเห็นจากเกษตรกรก่อน หลังจากนี้เราก็พาไปสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยว จะเดินทางไปทุกแปลงเลยนะคะ ที่ อยู่ภายในอำเภอถลานะคะ เพื่อจะตั้งกลุ่ม ทำปุ๋ยหรือว่า ผลิตวัสดุสำหรับปลูกเพาะปลูกเนาะ
อ่า
เพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะ ลดต้นทุนว่าตอนนี้เกษตรกรซื้ออยู่ในราคาที่ก็แพงนะคะที่ก็แพงเลย
แพงแพงเป็นปุ๋ยถุง25 บาท เป็นดินนะนะคะดินปลูกแล้วนะคะ
25 บาทนะคะ ค่ะ ถ้าเป็นดินปลูกก็ประมาณ
มันแพง
25 บาทต่อถุงเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะตั้งกลุ่มกันได้ ก็อาจจะมีการในลักษณะซอแรง
อ่า
ซอแรงหรือว่าอาจจะนัดหมายกันร่วมกันทำแล้วก็ผลิตกันเองได้ โดยที่อาจจะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายน้อยลง ซื้อวัสดุอะไรมาทำแล้วก็ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางก็จะได้ราคาต้นทุนลดลงนะคะ ก็จะสามารถอยู่ได้แบบพอเพียงได้เพียงพอจริงๆค่ะ
ที่ออกไปก็ต่างคนต่างแยก มันก็ไม่สามารถรวมตัวกันได้
หมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่หรือว่าส่วนหน่วยงานต่างๆเข้ามาดูแลก็จะเป็นตัวเชื่อมประสานได้ในระดับหนึ่งเนาะ
อ่า อ่า อ่าใช่
ก็มาดูคลองไส้ไก่นะคะ ที่เราขังน้ำทิ้งไว้เมื่อวันก่อน อันนี้ผ่านไป2วันค่ะ แห้งนะคะ แต่ก็สังเกตได้นะคะ ด้านบนเห็นไหมคะ จะเป็นดินเหนียว นี่นะคะ ดินเหนียวได้หมดละเขาเก็บน้ำอยู่ได้ประมาณ2วันนะคะ นี่หมายความว่าดินเหนียวยังหนาไม่พอเนาะยัง หนาขึ้นมาไม่พอดังนั้นเดี๋ยว วันนี้ค่ะจะใส่ดินเหนียวลงไปเพิ่มดูนะคะว่ามันจะดีขึ้นไหม คือจากเดิมที่แค่คืนเดียวน้ำก็แห้งหมดก็ตอนนี้ก็เป็น2คืนนะคะ เราย่ำอะไร เราย่ำฟางใช่ไหมคะวันก่อน ย่ำฟาง ขี้วัวใส่น้ำหมักเรียบร้อย แล้วก็ใช้ดินเหนียวโรยด้านบนแล้วก็ย่ำอีกทีหนึ่งนะคะ จนเป็นอย่างที่เห็นเดี๋ยว วันนี้จะลองเพิ่มดินเหนียวดูนะคะว่า เอ๊ะมันจะยังอยู่ไหมนะคะ มันจะยังอยู่นานกว่าเดิมไหมหรืออยู่เลยไหมนะคะ เนี่ยค่ะแหนที่เขาโดนน้ำแล้วนะคะ น้ำที่มันมีปุ๋ยแล้วเนี่ยก็ยังสดชื่นเขียวดีอยู่นะคะเดี๋ยวจะใส่น้ำลงไปสักประมาณข้อตะตุ่มหนึ่งถึงจะใส่ดินนะคะ ไม่นั้นแหนที่ลอยอยู่เนี่ยเขาจะโดน ถ้าเราใส่ดินไปเลยเนี่ยมันก็ เราเริ่มเปิดน้ำใส่คลองไส้ไก่เลยนะคะ เพื่อให้แหนแดงลอยขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ดินเหนียวลงไปเพิ่มนะคะ เพื่อแล้วก็ย่ำ แหนแดงตกลงเราตักขึ้นนะคะตะกี้ไม่อยากจะระวังเขาค่ะ เดี๋ยวพอน้ำ ได้ระดับแล้วเราก็จะใส่ลงไปเหมือนเดิมนะคะ